เอาจังซี่กันแล้วกันบัดนี้ช่วงนี้มีการโชว์พิเศษ
เอาเลย
มีพี่สาวครับที่มาโชว์
เดี๋ยวเฮาก็สิลงไปส่งไลน์คุยกับคุณนายคือกัน
รับสมัครหมอแคนนั่นหนึ่งท่านเด้อครับเด้อหมอแคนยืมหมอแคนซะก่อน
ฮะ โอ้ยืมหมอแคน
หมอแคนขนาดว่าขนาด
หางเครื่องยืมบ่
มายืมดอกสิมาลองกันสดนะครับช่วงนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับดารารับเชิญอีกคนหนึ่งครับพี่น้องครับ
สาวสวย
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 คุณพี่ประภัสสรครับ
ฮะ
มาสัมผัสเจ้าก่อนว่าซื้ออย่าง
เฮาว่าท่านได้บอกซื้อหูแต่ว่าผู้งาม
ผู้งาม
ค่ะงามก็เฮา
ผมได้ยินข่าวๆยังผมเลยเอ้ยซื้อไปแล้ว
เอองามงามสวย
นะครับแต่คนผู้ไทยมีแต่ผู้งาม
ค่ะ
คนผู้ไทยส่วนมากจะได้ครับ คนผู้เล่าว
ค่ะ
ฟ้อนเป็นหมู่
วางสั้นล่ะค่ะคุณนายเห็นบอไปบอกแล้ว คุณหมอบอกแล้วว่าให้เต้น
เจ้าละฟ้อนเจ้ามีส่งเสริมให้คนอื่นฟ้อน
เอาข่อยก็ฟ้อนของข่อยตลอดนั่นเห็นบอเพิ่นมาแล้วค่ะ
เอายืมหมอแคนหน่อยเด้อครับเด้อครับคุณนะครับ
จะมางามค่ะ
แนะนำซะก่อนใหญ่ซื้อเก่าซื้อเขาวงการแต่ก่อนนี่ซื้อว่าจังใด
โอ้ซื้ออยู่โรงเรียนประภัสสรผู้สีฐานนะคะ
พี่ประภัสสรผู้สีฐานและก็ซื้อในวงการครับ
ซื้อในวงการออนซอนทีวีก็คือปิ่นประภาการค่ะ
พี่ปิ่นประภาการนะครับสวดๆนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมหาหมอแคนสักก่อนนะครับ
ยืมในเด้อ
เอาหมอแคนโอ้ยหมอแคนหนุ่มๆไปละมายืมสักก่อนเอาหนุ่มๆไปละหมอแคนหนุ่มที่สุดในโลกครับพี่น้องครับหนุ่มครับสวดให้หมอแคนนะครับหนุ่มที่สุด
หนุ่มที่สุด
หนุ่มเหลือหน่อยครับพี่น้องครับเอามานี่
ค่ะมื้อนี้ปิ่นประภาการก็สิได้มาลองมาลำลองนะคะเนาะผู้เฒ่าเลี้ยงหลานจ้ะคันบ่ม่วนก็อดฟังซะก่อนนะคะบ่แม่นศิลปินแบบเป็นประจำค่ะโอ้โอ้ยดินเอ๋ยดินเดือนหาเมษาฟ้าสีมนใกล้สิฮอดหน้าฝนต้นคุ้นเหลืองดอกสะพังกำลังเริ่มแม่นปงบายใส่นวลนวลเอ้ยโอ้ ยละนะ มาบัดนี้ลูกขอวันทาน้อมประนมกรออกกล่าว เรื่องชีวิตผู้เฒ่าผู้คอยเฝ้าอยู่เฮือน วันเดือนปีล่วงย้ายกายกะแก่สังขาร ลูกบ่ไปทำงาน อยู่นำตลาดน้อย ได้คุยอ่อยคุยอ่อนยามนอน พอได้อุ่น เป็นจังบุญยังมีหลานแนบข้างยามว่างบ่ง่วงเหงา ความสุขของผู้เฒ่าอยากมีผู้ดูแล แต่บ่คือใจคิดคอบว่าจนเอาเหลือให้ เงินทองหามาได้หน่อยบ่หลายเกลี้ยงมินลิน พอซื้ออยู่ซื้อกิน ส่งลูกเฮียนอยากให้ฮู้ อดทนสู้บ่ถอย เลี้ยงลูกมาแต่น้อยด้วยความทุกข์ทรมาน เอาสังขารชีวิตแลกมาจังหาได้ หิวปานใดแม่ทนกลั้น ได้กินส้มกินหวาน ลูกต้องได้กินก่อน นอนบ่หลับพ่อกะเว้านิทานกล่อมสู่ฟัง คอยลูบหลังลูบหน้าเอาผ้าห่มคลุมกาย สายลมหนาวพันพัดแม่เพียรถนอมตุ้ม มาบัดนี้ลูกเคยหอมเคยหุ้มกะไปกันคนละบ่อน เข้ากรุงเทพพระมหานคร บ่อนมีงานสู่มื้อ ขายซื้อกะเหรียญไหล ขอบพ่อแม่บ่มีแนวสิให้ เลี้ยงลูกใหญ่สมบูรณ์ แต่บ่มีเงินทุนสิแจกปันขายค่า มีแต่เฮือนมุงหญ้ากับนานอนขี้กระต่าย บ่พอกินพอจ่ายลูกเลยไกลจากบ้าน เอาหลานน้อยให้ลำแล ความฮักพ่อแม่นั้นบ่เคยเสื่อมสูญสลาย ลูกชั่วดีแนวใดก็ฮักแพงเสมอดำ อุปถัมภ์นำอยู่เป็นจังใดก็สู้ซอย คอยส่งเสริมครอบอยากให้ลูกได้เสมอดำผู้อื่นเขา เลี้ยงลูกมาจนเฒ่าเลี้ยงหลานต่อบ่เป็นหยัง พ่อแม่ยังหวังดีบ่มีแปรปิน บางคนนินทาเว้าว่าหากินนำสายอู โอ้ยนอ ไผบ่เห็นบ่ฮู้สาแล้วบ่ว่ากัน หวังแนวเดียวเท่านั้นอยากให้ลูกเป็นคนดี มีเงินทองเก็บกำคอยหนุนเป็นทุนไว้ ขอสุขใจแค่เห็นหน้ายามลูกกลับคืนมา เยี่ยมบ้านปีละเทื่อ มาจุนเจือหล่อเลี้ยงให้ใจนั้นสุมเย็น อยากเห็นลูกก้าวหน้าในหน้าที่การงาน นอนก็ยังหลับฝันคิดหอดหลายคะนิ่งโอ บางคืนโศกาเศร้าเหงาในใจเป็นห่วง คือจังบ่วงผูกคองคอไว้ให้จ้องดึง ตะลึงฝันเห็นหน้ามื่นตามาพอดบ่แมน มีเงินหมื่นเงินแสนพ่อจะไปจ่ายซื้อให้ฝันซ้ำอีกเถือสอง ให้กลับขึ้นสู่ห้องมาหาแม่เด้อคำวันใบสีสู่ขวัญแม่สิคอยอยู่ทางบ้าน พากันมาสู่คำนำจิตตาลูกหลาแม่ พากันมาเห็นแห่เทิดพระคุณพ่อแม่เจ้าวันผู้เฒ่าดอกทุกปี หอดวันที่ใบสีเจ้าอย่าลวง บอกลูกหลานทั้งปวงวันสำคัญมือนี้ให้เป็นมือดอกมาใจ แม่บ่มีหยังให้ มีแต่คำอวยชัยให้ลูกหลานเจริญยิ่ง ให้ลูกชายลูกหญิง พยาพันมันอย่าตอง ให้ฮักกันคือพี่น้องเกิดในท้อง ลูกแม่เดียวเขียวใบคูณ เอ้ยละนา ค่ะขอบคุณหลายๆนะคุณพ่อค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะคุณพ่อเพิ่มอาจารย์ค่ะ หนูกันเขาก็ลำก่อนแรกในชีวิตหนู ค่ะเพื่อคุณนาย จิตตานกาฬสินธุ์ค่ะยังไงเพื่อนก็ทำให้ได้ ค่ะ
แม่นถือบังคับคือ ยัดเยียดให้รับนี่
ทั้งสองอย่าง
ทั้งสองอย่าง
ค่ะเต็มใจน้ำลายค่ะเต็ม
สวดนะครับพี่น้องครับนะครับให้พี่ประภัสสรครับพี่น้องครับมาถือว่า
ปิ่นประภาการ
พี่ปิ่นประภาการ นะครับ
ส่งข่าวเบาอบตแต่ว่าเศร้ามัน
เศร้าบ่มี ครับเพราะเป็นหยัง
มันกระทันหัน
งวดหนา
ค่ะ
มาแน่นอน เอานะครับ ขอบคุณครับพี่สาวนะครับที่มาร่วมนะครับ สืบสานศิลปะวัฒนธรรมของชาวอีสานกันเอาไว้นะครับ โอ้ ชุดงาม
งาม
นะครับ คนกะงาม
คนกะงามชุดกะงาม
ครับ
เว้ากะม่วน ร้องเพลงกะม่วน
อ่อนซ้อนหลาย
สอดออนซอน แล้วแถมมาออกออนซอนทีวีอีกต่างหาก
แม่นนะครับ
ออนซอนพร้อม สะออนพร้อม
สะออน
สะออนกับออนซอน ดับเบิล
สุดยอดแล้ว
สุดยอด
เออ เปิดเบิ่งครับพี่น้องครับ 119 นะครับ ช่องดี ช่องหมอลำดีๆ
ช่องหมอลำดีๆ ช่องเพื่อสุขภาพพร้อม
นะครับ
ของดีอยู่ช่องออนซอนทีวี
แม่นนะครับ ค่ะ เอาจังใดก็ฝากพี่ฝากน้องครับ บ่เป็นการเสียเวลานะครับ ขอบคุณพี่น้องที่อยู่
ค่ะ
ลานเพลินหม่องนี้ และก็พี่น้องที่อยู่หน้าจอทีวี
ค่ะ
นะครับ เบิ่งช่องออนซอนทีวี พร้อมกับพี่น้องที่กำลังสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆ จากทางออนซอนทีวีครับไม่เป็นออนซอนพัดบำรุงสายตา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ออนซอนแอลพัด ยาริดสีดวงทวาร ตาเทพธิดา พร้อมกับไบโอทีพรีเมียม
ค่ะ
เกตเพชรนะครับ เป็นหลายสินค้าของเฮานะครับ มาขอนกันอยู่ออนซอนทีวี
ของดีอยู่ออนซอนทีวี
ครับ
เป็นตาสะออนของไทยอีสาน
ครับผม
เราเป็นบุญวาสนาของภาษาอีสานเฮาพร้อม
แม่น
พี่น้องไทยอีสานเฮาได้มีทางเลือก
แม่น
ในการดูแลสุขภาพ
ครับ
เปิดเบิ่งจอทีวีก็สิเห็นเบอร์ไลน์ไลน์อยู่นี่
เอาจดเอาพี่น้องครับ
เราก็จดเอา
แม่น
เราก็เป็นทางเลือกในการดูแลสุขภาพ สุขภาพไม่มีขาย เราต้องใส่ใจด้วยตัวเอง
แม่น
ค่ะ ก็สิเฮ็ดให้เฮาออนซอนทีวีอีสานเฮาก็สะออนไปนำ
วันนี้อยากคลายความเครียดครับ มาเบิ่งหมอร้องหมอลำคู่ต่อไปนะครับ
ยิ้มแย้มแจ่มใส
ว้าย ลำใส่แคน ลำแท้ๆ บัดนี้พี่น้องครับ
สุขภาพก็ดีพร้อม
แม่น โดยเฉพาะพี่น้องอยู่ทางหน้าจอทีวี ผู้เฒ่าผู้โถนี่ อยากอายุมั่นขวัญยืน
ลุกขึ้นลำเลย
ลุกขึ้นลำ ลุกขึ้นฟ้อนหน้าจอทีวีครับพี่น้องครับ
ค่ะ ฉะนั้นก็เฮ็ดให้เฮานี่ได้ออกกำลังกาย ได้หัวเต๋อหัวเติน
แม่น
กับกลอนลำม่วนๆ ที่สิได้ชมต่อไปนี้
ครับ